สวัสดีครับ นี่ไอเอง สำหรับทุกคนนะครับ อาจจะสงสัยว่าทำไมวันนี้เนี่ยไอถึงแบบเออออกมาข้างนอก ออกมาถ่ายข้างนอกก็เพราะว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นรายการไปไหนดีวะ เย้ รายการนี้เนี่ยจากที่ไปดูดูย้อนหลังมานะ ก็แบบเออ เหมือนถ่ายปีละครั้งอะไรอย่างงี้ปีละคลิป ปีละคลิป ซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสดีๆ ที่ได้ออกมาเที่ยวข้างนอก แล้วก็จะ มาถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าวันนี้ไอไปเที่ยวที่ไหน ซึ่งวันนี้เนี่ยไอซ์จะพาทุกคนไป ยังไงก็เดี๋ยวเดินทางกันเลยดีกว่านะครับ ไปเลย
<coughs> Test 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 <coughs> กรุงเทพดุจเทพสร้าง สร้างมาให้รถมันติดเนี่ย โอ้ย บักห่าแม่มึง โอ้ย
ตอนนี้ไอก็มาถึงที่สยามเซ็นเตอร์นะครับชั้น เอ็ม ซึ่งวันนี้ไอจะพาทุกคนเนี่ยมากินกินของหวานกินของคาวเป็นแบบบุฟเฟ่กันนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเนี่ยมันมีบุฟเฟ่ในสยามเซ็นเตอร์ในสยามอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอเป็นของวงของหวานอะไรอย่างเงี้ยมีนะครับมีก็คือร้านนี้เลย Bake A Wish ซึ่งเป็นร้านที่ทุกคนอาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับในนามขนมหวานเค้กก้อนเล็กๆราคาถูกสามารถจับต้องถึงได้ซึ่งอาหารจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับรอคิวแป๊บนึง สีผมใหม่ เสกได้ด้วยปลายนิ้ว
สิ่งแรกที่เราเข้ามาในร้านและจะเจอนั่นก็คือเมนูนี้ Party Dish Menu เป็นเมนูขนมหวานที่มีทั้งแพนเค้ก บิงซู และอื่นๆอีกมากมายนะครับ อยากจะกระซิบว่ามันอร่อยมากๆ อร่อยจริงๆ อยากให้มาลอง อยากให้ทุกคนมาลองกินดู อร่อยมาก
อันนี้นะครับก็เป็นราคาเอ่อสามร้อยสามสิบเก้าบาท ตอนนี้เป็นราคาโปรอยู่ เอ่อกินได้หนึ่งชั่วโมงครึ่ง วันนี้ไอ้กินมากินสามคนนะครับ ก็จะเป็นราคานี้เลยนี่ คนละสามร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ กินได้ทั้งร้านเลย อันนี้นะครับเป็นอาหารเซตแรกที่เราจะมากินกันมีต๊อกบกกีด้วย ซุปเห็ดนี่อู้ มีแพนเค้กก็มารอไว้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นพิซซ่า นี่น่าจะเป็นทูน่า ส่วนนี้ก็จะเป็นฮาวายเอียนนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเอาภาพมาฝากครับ
อืมนั่นแหละครับ แต่ละคำยั่วไหมล่ะ ไม่รู้ไปอดหิวอดกินมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ เรามาดูกันที่หน้าตาของอาหารกันบ้างดีกว่า นี่ก็จะเป็นอาหารฝั่งอิตาเลียนนิดนึงอืมก็จะเป็นพวกพิซซ่า สปาเกตตี้เนี่ย เออ ดูสิ น่ากินป่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกอาหารญี่ปุ่นนะครับ เป็นซูชิคำโตมากๆ โอ้โห คำใหญ่มาก นอกจากนี้นะครับก็ยังมีอาหารอีกมากมายให้เลือกตักเลยนี่ดู ส่วนน้ำนะครับไอแนะนำเป็นน้ำเลมอนเนดเพื่อจะได้ตัดเลี่ยนตัดเอียนนั่นเอง เรามาต่อกันที่ไฮไลท์ของร้านนี้กันบ้างดีกว่านะครับ นั่นก็คือขนมหวาน ซึ่งจะเป็นพวกเค้กก้อนเล็กๆ ชูครีม ชีสเค้ก ชีสพาย และอื่นๆอีกมากมายที่เป็นเอกลักษณ์ของ Bake A Wish และถ้าใครรักและคลั่งไคล้ในการกินขนมหวานแบบไอเนี่ย คือสวรรค์กินให้มันจุกๆคุ้มๆไปเลย
อันนี้ก็จะเป็นขนมหวานนะครับ เรามาเริ่มกันที่อันแรกเลย นี่ก็คือชีสเค้กเห็นไหมชีสเค้กบลูเบอร์รี่นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นทาร์ตผลไม้ นี่น่าเป็นเป็นอะไรไม่รู้ อันนี้เป็นครัวซองชูครีมที่ขึ้นชื่อของ Bake A Wish นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่ชีสเค้กนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เอ่อ เดี๋ยว เรามาลองชิมกันเลย
แล้ววันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการกินกันนะครับตักขึ้นมาโชว์กล้องหนึ่งโชว์กล้องสองอ่ะโชว์กล้องสามอืมดูน่าอร่อยนะอืม
คิดว่าคำนี้หมดไหม
เออนี่มันกินทั้งคำเลยไอ้ถือคติที่ว่ากินข้าวไม่กินหวานสะท้านไพร่แล้วดูไอ้กินดิ <laughs> กินหวานมากกว่ากินข้าวอีกโอ้ยหลังจากที่นั่งกินไปได้สักพักก็สีหน้าท่าทางเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่ามันเริ่มเลี่ยนเริ่มเอียนมากๆเลยเพราะว่าขนมหวานเนี่ยมันก็จะหวานระดับหนึ่งอยู่แล้วพอเรากินแบบเยอะๆทีเดียวมันเข้าไปมันก็จะเริ่มเอียนมันก็จะเริ่มกินช้าลงนี่ดูสินะ <laughs> ซึ่งไอจะแก้ไขด้วยการกินน้ำเลมอนเนดหรือน้ำมะนาวนะครับที่แนะนำไปเมื่อกี้นี้ซึ่งมันได้ผลจริงๆนะมันแก้เลี่ยนแก้เอียนได้ดีจริงๆมันเหมือนเป็นเทคนิคอะแต่ในวันนั้นไอ้ไปกดน้ำอะไรก็ไม่รู้มันเป็นสีชมพูเห็นสีมันสวยดีก็เลยเอามากินมันไม่ได้ช่วยเลยนะแล้วแบบนั่งกินแล้วท้อมากๆดังนั้นเราจึงต้องมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราตักมาด้วยนะไม่ใช่ทำเหมือนแบบเอออยู่ในหม้อชาบูที่เอาไปซุกๆเนี่ยนั่นโปะละ
เนี่ยคำสุดท้ายแล้ว สุดท้ายเราก็กินจนหมดจาน
สุดท้ายไอ้ก็กินจนหมดจานจนได้นะครับแต่สิ่งที่ตามมานั่นคือน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นแล้วก็โรคต่างๆมากมายทั้งความดันเบาหวานตายตายตาย
อิ่มแล้ว
นอกจากขนมหวานที่ไอ้เพิ่งกินหมดไปเมื่อกี้นี้นะครับก็ยังมีไอศครีมไว้ให้กดเป็นตู้เลยมีทั้งหมดสองรสด้วยกันนะครับมีทั้งรสนมแล้วก็อีกรสหนึ่งเป็นรสมิ้นท์มั้งถ้าจำไม่ผิดและยังสามารถโรยท็อปปิ้งต่างๆได้ตามความชอบเลยนี่ดูหน้าตาหน้าตาดีเนาะหมายถึงไอ้อะหน้าตาดีมากและนี่ก็คือหน้าตาของคนที่เพิ่งบ่นไปเมื่อกี้ว่าอิ่มนะครับอืม อ้าวปากก็บอกว่าอิ่มแต่อิ่มจริงหรืออิ่มทิพย์วะเนี่ยฮะเห็นยัดเอายัดเอาเลยกินไม่หยุดเลยนะอืมหลังจากที่ไอ้กินถ้วยนี้หมดก็บังเอิญบังเอิญไปเจอแมกนัมแต่เสียดายอิ่มแล้วอันนี้อิ่มจริงไม่อิ่มทิพย์นอกจากนี้เขายังมีมุมชงชาด้วยนะแล้วมันเป็นชาของทไวนิ่งด้วยเออก็แบบให้ feel ผู้ดีอังกฤษ afternoon tea นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
และตอนนี้นะครับไอก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้ว อยากจะบอกว่าอิ่มมากแล้วก็โอ้จุกมากๆเลย ซึ่งคุ้มราคาไหมไอว่าถ้าใครกินเยอะอย่างเงี้ยมันก็จะคุ้มนะ อยากจะให้ทุกคนได้มาลองกินดูนะครับว่ามันอร่อยหรือว่าเราชอบไหม ถ้าใครชอบของหวานก็มากินได้ แต่ถ้าใครที่แบบชอบของหวานนิดหน่อยก็มากินของคาวได้ไอไอการันตีเลยนะว่าของคาวอร่อยจริง ยังไงไอก็ฝากคลิปหน้าไม่รู้ว่าจะได้ on air วันไหน ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายอีกเมื่อไหร่ เพราะว่ามันก็สถานการณ์โควิดแบบนี้เนาะไม่รู้ว่ามันจะหายไปเมื่อไหร่ ถ้าใครได้ออกจากบ้านหรือไปเที่ยวที่ไหนก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพตัวเอง แล้วก็ใส่แมสล้างมือบ่อยๆสำหรับวันนี้ไอขอตัวลาไปเดินเล่นก่อน นานๆได้ออกจากบ้านที ขอบคุณทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เยอะๆด้วยนะ กดกระดิ่งด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ขอบคุณคนดูด้วยนะ ขอบคุณคนดูด้วย บ๊ายบาย อยากจะบอกนะว่า ถึงมันจะเป็นหนึ่งชั่วโมงสองร้อยแปดสิบบาท หรือชั่วโมงครึ่งสามร้อยสามสิบเก้าบาท มันก็กินไม่พออยู่ดี เพราะว่าเราเดินตักแล้วเราก็ต้องมานั่งยัดกันทีละชิ้นทีละชิ้น มันไม่ทันหรอกเอาจริงๆมันเป็นการเร่งการกินอย่างหนึ่งมันก็ทำให้อิ่มเร็วเนาะซึ่งมันก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งใช่ เนาะ คุณนะครับ ขอบคุณ
เหนื่อยอะรู้ว่า
ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ คนนี้คนหนึ่งนะครับ แล้วก็คนนี้อีกคนหนึ่งผู้สนับสนุนใจดี ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ